สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ2 ทุ่มตรงแบบนี้ครับนี่คือรายการเสรีดราม่าครับทุกเรื่องราวดราม่าในสังคมไทยวันนี้เราได้คุยกันแน่นอนแปลกตานิดหน่อยใช่ไหมครับจะบอกว่าเผลอแป๊บเดียวครับเสรีดราม่าอยู่กับคุณผู้ชมมาครบ1 ปีไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันนี้ทีมงานก็เลยปรับเปลี่ยนรูปโฉมของสตูเรานิดหน่อยซึ่งวันนี้สนุกแน่นอนและตอนนี้นะครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาอยู่กับเราแล้วอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้อาจารย์ทำเรื่องราวดราม่าแน่นอนทั้งอาทิตย์แน่นอนด้านหลังเรานั่นคือแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับคุณโอและคุณเป้งแห่งวงซีเปียนะครับซึ่งพี่ๆทั้งสองคนวันนี้สวัสดีครับพี่ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ๆก็จะมาพูดคุยกับเรานะครับกับประเด็นที่ติดใจก็มาตั้งแต่สมัยเรียน เขาเกลียดตุ๊ดเขาเกลียดทำไมไม่รู้เหมือนกันอ๋อแล้ววันนี้แบบมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยว่าตุ๊ดสวยซะงานเรื่องเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุยกันในเบรก2เบรก3แน่นอนแต่ตอนนี้ทบทวนเรื่องราวของการติดต่อสื่อสารของเรากันหน่อยนะครับแน่นอนว่าเปิดชมได้ทางช่อง True 71 และ 48 นะครับหรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ superent.co.th ก็ได้นะครับใครที่อยากติดต่อสื่อสารกับเรานะครับช่องทางแรกครับ Facebook ของเรานะครับไปที่เสรีดราม่าได้เลยทิ้งข้อความไว้หรือจะแชร์เรื่องราวที่เป็นดราม่าอยากจะคุยกับอาจารย์ไว้ก็ได้หรือ เขียนจดหมายมานะครับเดี๋ยวมีที่อยู่ให้นี่ก่อนก็ได้ครับข้อความมาครับ 4642200 นะครับ ตั้งคำถามของคุณเข้ามาระหว่างรายการหรือท้ายรายการก็ได้เบรก4เดี๋ยวเราจะตอบคำถามนั้นกันนะครับสุดท้ายก็คือที่อยู่ทางรายการนะครับส่งเข้ามาจดหมายฉบับใดนะครับได้รับเลือกให้ตอบในรายการเดี๋ยวเรามีผลิตภัณฑ์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เรื่องราวที่เป็นดราม่าประจำสัปดาห์เนี่ยพร้อมอยู่แล้วไปชมVTR กันครับ
กาโม่อาชวินคว้าเดือนธรรมศาสตร์ เหมาแซดกาโม่อยู่บำรุงเดือนธรรมศาสตร์ได้มาเพราะพ่อช่วยหลังพบวันอยู่บำรุงจ่ายโฆษณาลูกผ่านเฟซบุ๊กเรียกยอดไลค์ วิจารณ์หนักนักเรียนมัธยมถ่ายเซลฟี่ขี่บิ๊กไบค์ หนุ่มมัธยมควบบิ๊กไบค์เซลฟี่ชาวเน็ตชี้อันตรายเจอสวนกลับล้มแล้วเจ็บคนเดียวเงินพ่อเงินแม่ไม่เกี่ยวใคร ทำได้หรือไม่แพทย์หญิงเซลฟี่โฆษณาขายเครื่องสำอาง แพทยสภาสั่งตรวจสอบแพทย์สาวเซลฟี่รีวิวเครื่องสำอางสอบผิดวิชาชีพเวชกรรมอีกรายเซลฟี่ขณะตรวจภายในโลกออนไลน์หวั่นถามหาจริยธรรมแพทย์ อวสารงานมโน 18 บวกมีอะไรกันบนรถทัวร์ เหยื่องานมโนเข้าแจ้งความหลังนักสืบพันทิพย์กล่าวหามีเซ็กส์บนรถทัวร์เจ้าของโพสต์รอขอโทษผ่านโซเชียลรับเข้าใจผิด ชาวเน็ตดราม่าดาราชายปอแซงคิว รู้เท่าไม่ถึงการเป๊กเปรมณัชแถลงขอโทษทุกคนเข้าใจผิดยันไม่แซงคิวหลังโดนกระทู้จวกเป็นดารา VIP แซงคิวทำใบขับขี่
บอกว่าผมไปแซงคิวมาเนี่ย ถ้าผมทำให้เขาเข้าใจผิดว่าผมแซงคิวงั้นผมขอโทษ ผมต้องบอกจากใจเลยว่าผมไม่ได้มีความตั้งใจหรือเจตนาบทเรียนและผมจะไม่ทำอีก
พนักงานเดือดเถียงลูกค้าไฟแลบ
ก็เห็นนั่งอยู่อ่ะก็เห็นนั่งอยู่อ่ะ
การบินไทยสั่งย้ายพนักงานสาวเหตุเถียงเดือดลั่นไม่ใช่ขี้ข้าหลังลูกค้าโวยบริการล่าช้า
พูดกับลูกค้าอย่างนี้ก่อนอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ตอนแรกอ่ะคุณพูดจาดีกับฉันก่อนไหม
ตลกรุ่นใหญ่ยาวอยุธยาเตรียมแจงเหตุฟ้องแจ๊สชวนชื่น ยาวอยุธยาจ่อฟ้องแจ๊สชวนชื่นเหตุก๊อปปี้ท่อนฮุกเพลงหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวด้านแจ๊สไม่หวั่นบอกไม่มีเวลาเข้าไปคุย
หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีเข่าคนเดียว
รูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
เมื่อวานผมไปซื้อพลอย
เมื่อวานเขาไปซื้อพลอย
สาวๆมองแปลกเฮ้ยพี่แจ๊ดใช่ไหมเนี่ย
เรียกได้ว่าวันนี้คุณผู้ชมครับดราม่าสนุกเลยมีทั้งเรื่องนักเรียนเรื่องการเดินทางเรื่องการบริการอาจารย์ครับเริ่มเรื่องแรกเลยครับเรื่องของ
อ่ะ มา
ความหล่อเป็นเหตุ
อืม
คว้าคือน้องกาโม่นี่เขาดังในหมู่เน็ตไอดอลนะฮะซึ่งอาจารย์บอกไม่ต้องเป็นเน็ตไอดอลถ้าไม่ได้ทำความดีใดๆปรากฏว่าจริงๆก็ไม่มีอะไรเป็นเรื่องการประกวดดาวเดือนในมหาลัยซึ่งเป็นมหาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งน้องกาโม่เนี่ยครับอาจารย์เขาเรียนอยู่ที่คณะสังคมสงเคราะห์นะครับก็เป็นหนึ่งในตัวแทนซึ่งมีทั้งหมดอีก12คนรวมกันนะครับปรากฏว่าวิธีการให้คะแนนเนี่ยเขาบอกว่ามาจาก like and share ถ้าได้ไลค์1ไลค์ได้1คะแนนถ้า1แชร์ได้3คะแนนก็ปรากฏว่ามันมีการเขาบอกว่ามีคนเห็น Facebook ของคุณวันอยู่บำรุงซึ่งเป็นพ่อของน้องกาโม่เนี่ย มีการจ่ายเงินโฆษณาบน Facebook เพื่อโฆษณาภาพของลูกชายมันก็เลยเกิดกรณีว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันซื้อคะแนนได้ไหมอาจารย์ว่ายังไงครับ
อ่ะ ประการแรกนะคะ
ครับ
พี่ก็ไม่ได้เห็นอีก11คนที่เข้าประกวดด้วยว่าเป็นอย่างไร
ครับ
แต่ถ้าถามว่าอย่างน้องกาโม่ได้เป็นเดือนเนี่ยเหมาะสมไหม พี่ก็บอกว่าหน้าตาเขาก็เป็นเดือนได้อันนี้เพราะฉะนั้น พี่จะไม่สรุปว่าเขาชนะเพราะอะไรอะไรยังไงต่างๆนะฮะ
อะไร
เพราะว่าถ้าพี่ดูน้องกาโม่เขา
ครับ
ต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนหล่อ
เขาเป็นคนหล่อ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคนคนนี้มีตำแหน่ง
ครับ
ถ้าพี่เป็นกรรมการตัดสินพี่ไม่รังเกียจเลยกับคนหน้าตาขนาดนี้จะได้เป็นเดือนนี่ประการแรกก่อนนะเอาเรื่องหน้าตา
ขนาดนี้ ครับผมเรื่องหน้าตา
นะคะว่าเขาใช้ได้แต่เขาจะแซงคนอื่นที่หลอกเขามาหรือเปล่าไม่รู้เพราะเราไม่ได้เห็นอีก11คน
ครับ
นะคะ นี่เรื่องที่สองก็คือเรื่องที่ว่าพ่อเขาโฆษณา
ครับ
นะคะ สมมุติว่าพ่อเขาเนี่ยเอารูปลูกไปลงแล้วบอกช่วยเชียร์ให้หน่อย แต่ไม่ได้จ่ายอามิสสินจ้างใดๆพี่ว่าไม่ผิดนะเพราะว่าในเฟซพี่เนี่ยเจอบ่อยมาก
คนก็มาแชร์นู่นแชร์นี่กันไปเรื่อยๆ
แม้มันจะประกวดเด็กเบบี้อ่ะ แม่ยังมาช่วยลูกหน่อยนะช่วยโหวตให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งก็มองว่าจริงๆถ้าไม่ได้เป็นการซื้อเนี่ยเพื่อนเพื่อนของคณะอื่นๆของน้องคนอื่นๆก็คงทำเช่นเดียวกัน
ทำได้เพิ่งบอกว่าถ้าเขาจะผิด ก็ ต่อเมื่อเขาให้อามิสสินจ้างว่าถ้าเกิดใครกดไลค์ได้10 บาทใครกดแชร์ได้30 บาทอะไรก็ว่ากันไปอันนั้นจะผิดแต่ถ้าเกิดเขาเอามาลงแล้วบอกเชียร์ลูกผมหน่อยเนี่ยนะไม่ผิด
ครับ แต่ถ้าเกิดเขาบอกเป็นการซื้อโฆษณาใน Facebook อะครับถ้าต้องซื้อเลยซื้อเพื่อไปแปะในเพจต่างๆอันนี้ถือว่าผิด
คืออย่างสมมุติเราอยากให้คนเห็นเยอะ
ครับผม
ทาง Facebook เขาก็จะถามอยาก boost ไหม แล้วถ้าเกิดเราอยาก boost เราจ่ายไปไม่เห็นจะผิดอะไรตรงไหนนี่
ถูกมาเพราะว่าจริงๆกติกาก็พูดแค่ว่า1ไลค์1คะแนน1แชร์3 point ดังนั้นถ้าฉันอยากได้เป็นเดือนธรรมศาสตร์จริง
แต่เขาไม่ได้ซื้อไลค์เขาไม่ได้ซื้อแชร์
ใช่ ดังนั้น
เขาซื้อการกระจายว่าจะ boost ไอ้ตัวนี้ให้มันคนเห็นเยอะขึ้น
ใช่ดังนั้นทีมงานเราแล้วก็อาจารย์เสรีก็บอกว่าไม่ผิดเพราะเป็นเรื่องของการ
ไม่ผิด
like and share อยู่แล้ว
คือต่อให้วันเขาซื้อการ boost ของเขา
ครับ
แล้วถ้าคนไม่ชอบกาโม่เขาก็ไม่กด ถูกไหมเพราะว่าวันเขาไม่ได้ให้เงินคนกด
ถูกต้อง
เขาไม่ได้เงินคนแชร์
ถูก
แต่เขาซื้อการ boost
ต้อง
ใช่ไหมครับว่า ฉันอยากให้คนเห็นฉัน สิ่งที่ฉันโพสต์เยอะๆฉันขอซื้อหน่อย
ก็ผิด
ไม่ผิดหรอก
นั้นไม่ผิดนะครับซึ่งก็ดังนั้นก็ตามนี้คุณผู้ชม
และที่สำคัญที่สุด
ครับ
พี่เห็นรูปกาโม่รอบแรกพี่ก็บอกเขาเหมาะที่จะเดินหน้าตาเขาดี
เขาเหมาะนะถูกหน้าตาเขาดี
หุ่นเขาดี
คุณผู้ชมก๊อฟเคยเห็นตัวจริงอย่างใกล้ชิดผิวพรรณดีหน้าตาดีแล้วก็เป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีด้วย
แล้วผิดตรงไหน
เนาะก็
ที่คนหน้าตาดีอย่างนี้จะได้เป็นเดือน
จริงๆเนี่ยก็มีรูป11คนมาให้ดูด้วยเดี๋ยวให้ดูตอนหลังดีกว่า
อยาก
<laughs> มีไหมทีมงานส่งมามีไหม
ดูตอนนี้เลยได้ไหม จะได้ขอเทียบ
นี่อันนี้
คนนี้
น้องชื่อน้องปอมแน่นอน
สู้กาโม่ไม่ได้แน่
ไม่สู้กันโมไม่ได้คนที่สอง
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ยังไม่ได้อยู่สู้ไม่ได้
ยิ่งไม่ได้ใหญ่ค่ะ
ไม่ได้ใหญ่ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
พอฟัดพออย่างค่ะ
อันนี้เขาพัดมาเหวี่ยงคิดเห็นด้วยเชิญครับอันที่ต่อไปครับคนที่6ครับคนที่ 7 ไม่ได้ครับ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ก็ไม่ได้อยู่ดีค่ะ
ไม่ได้ใหญ่เลยค่ะ
กาโม
นั่นเห็นไหม่ เพราะฉะนั้นพี่ว่ายังไงก็กาโม่
น้องยังไงก็กาโม่ถ้าดูจากรูปที่เราเห็นตอนนี้น้องกาโม่ก็ดูเป็นแบบ
คือ
มีความพร้อม
บังเอิญเนี่ยพ่อเขาก็เป็นห่วงว่าลูกจะไม่ชนะก็เลยไปทำอะไรเข้าแต่พี่เชื่อว่าหน้าอย่างน้องกาโม่นะ
ครับ ครับ
ต่อให้วันไม่ทำอะไรก็ชนะ
เนาะแล้วก็พ่อลูกกันสิ่งที่ทำก็ถือว่าไม่ได้เป็นสิ่งผิดก็ทำให้แชร์เยอะขึ้น
เขาไม่ได้จ่ายตังค์ให้คนแชร์เขาไม่ได้จ่ายตังค์ให้คนกดไลค์
นั่นคือเรื่องหนึ่ง
เขาแค่ซื้อบูสต์
นั่นก็ไม่ได้ผิดอะไร
ให้มีคนเห็นเยอะ
ดังนั้นใครที่กำลังโจมตีเขาอยู่นะเข้าใจเรื่องนี้ด้วย
ไม่สงสารน้องกาโม่ตรงไหนรู้ไหม
ครับ
เขาดันไปพัวพันกับครอบครัวที่
เนาะ
คนไม่ชอบ
พอดีเรื่องเราจะเป็น
นะคะ คือน้องกาโม่เขาไม่ได้ผิดอะไร เขาหน้าตาดีมีคนโหวตให้เขาแต่บังเอิญเขานามสกุลอยู่บำรุงก็เท่านั้นเอง
เท่านั้นเองเนาะอ่ะนั่นคือเรื่องหนึ่งก็เคลียร์กันไปหมดดราม่าเรื่องนี้ไปอาจารย์เมื่อกี้มีหลายเรื่องมีทั้งนักเรียนขับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์แล้วเซลฟี่แพทย์หญิงโปรโมทขายเครื่องสำอาง มีการมโนว่าคนได้กันในรถทัวร์หรือแม้กระทั่งดาราชายไปแซงคิว 4-5 เรื่องนี้อาจารย์ว่าเรื่องไหนน่าจะดราม่าสุดแย่สุดอะ
พี่ว่าเรื่องคนมีอะไรบนรถทัวร์นั่นแหละ
แต่คนมีอะไรบนรถทัวร์เนี่ยอาจารย์เอาจริงๆเขาบอกว่าอย่างนี้นะอีกคนที่ไปเขียนในพันทิปอะมโนไปเอง
ก็นั่นไงพี่กำลังจะด่าเรื่องมโนไม่ใช่ด่าว่าเขามีอะไร
เชิญครับ
นะครับคือการที่คนเราเห็นอะไรวอบแวบวอมแวมแล้วยังไม่มีความชัดเจนแต่เกิดอาการที่พี่เคยพูดแล้วว่าตอนนี้เมืองไทยกำลังโรคจิต
ครับ ครับ
เห็นอะไรนิดอะไรหน่อยก็จะมโนไปต่างๆนานา
อ่าฮะ
นะคะแล้วก็ ชอบมาโพสต์ด่าแล้วมีความสุขฟินเมื่อมีคนมาสำทับ
แล้วตอนนี้พอมีคนมาสำทับเยอะๆด่ากันไปด่ากันมามันก็กลายเป็นว่าตัวย่อเนี่ยมันไปถึงเจ้าตัวเขาเจ้าตัวเขาก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่ได้ทำแล้วก็เอาหลักฐานมาก็จะมีการฟ้องร้องกันวุ่นวายไปหมดอาจารย์
ก็แม้แต่ตอนนี้นะเอา
ครับ
ตัวอย่างพี่เนี่ยนะคะ พี่ไปจอดรถที่ที่ให้คนแก่จอดนะคะ โดยอายุและโดยสังขารเนี่ยพี่แก่
จอดได้แล้วฉันจอดได้ฉันมีสิทธิ์
แต่บังเอิญหน้าพี่ไม่แก่ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนบอกว่าถ้าเกิดมีคนเขาจะดราม่านะวันนี้ดร.เสรีไปแย่งที่คนแก่และคนพิการจอดมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ถูกไหม
เป็นไปได้ใช่เพราะมโนไปเองว่านี่ไงไม่เห็นจะแก่เลย
เพราะเวลาพี่จะจอดพี่จะบอกเด็กเสมอ น้องพี่66จอดได้ไหมและเด็กเขาก็จะเปิดที่ให้จอดเพราะก็ถือว่า66เนี่ย มันแก่แล้ว ยกเว้นที่สุวรรณภูมินะคะ
เพราะที่สุวรรณภูมิอาจารย์เคยเล่าแล้ว
ไม่มีไม้เท้าไม่ให้จอด
ต้องมีไม้เท้ามานะคะ ถึงจะเรียกว่าแก่ถ้าไม่มีไม้เท้าไม่ให้จอดจำได้
ต อนนี้พี่มีไม้เท้าเดี๋ยวรถพี่ละมีแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราเผื่อไว้ต้องไปสุวรรณภูมิตอนนี้เรื่องนี้มันเหมือนกับเรื่องดาราแซงคิวในกรมการขนส่งทางบกไหมอาจารย์
คืออันที่พี่บอกว่าอันนี้ไอ้เรื่องของมีอะไรในรถเมล์เนี่ยนะครับมันรุนแรงที่สุดเพราะหนึ่งเขาไม่ได้ทำแล้วสองข้อกล่าวหามันรุนแรง
ครับ แล้วไปคิดว่าเขาทำ อ่าฮะ
กับถ้าเราโดนกล่าวหาอย่างอื่นเนี่ยมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่โดนกล่าวหาว่ามีเซ็กบนรถทัวร์เนี่ยมันชั่วร้ายมากนะ
เนาะ มันเหมือนหมดทางเลือกแล้วใช่ไหมอดรนทนไม่ไหวกันแล้วใช่ไหม
มึงรอถึงบ้านไม่ได้หรือไงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพี่ถึงว่าเรื่องนี้รุนแรง
นิดเดียวไม่ได้ อ่าฮะ
นะครับส่วนเรื่องแซงคิวเนี่ยนะครับ
ครับ
มันเป็นการพูดถึง กิจกรรมที่ไม่เหมาะควร
อ่าฮะ
แต่คนแซงคิวกับคนมีอะไรบนรถเมล์เนี่ยถามคนเขาจะประนามใคร
เนาะก็ต้องประนามเรื่อง
มีอะไรบนรถเมล์ใช่ไหมแต่ทีนี้สำหรับเรื่องแซงคิวเนี่ย
รถโทษเนาะ ครับ
คำขอโทษของเขาเนี่ยกำกวมนะ
อ่าฮะ
จริงๆ พอพี่ฟังเสร็จพี่บอกแล้วตกลงแซงไหมเพราะเขาพูดว่าอย่างนี้ ถ้าผมทำอะไรที่ทำให้คุณคิดว่าผมแซงคุณผมขอโทษ
อ่าฮะ
ฟังดูก็แปลว่าผมไม่ได้แซงแต่มันดูเหมือนแซงมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าในความเชื่อเขาเชื่ออย่างนี้ว่าเขาลืมเอกสารอาจารย์เขาก็เลยกลับไปเอาของมาถึงเขาดำเนินการต่อเลยแต่ก็รู้สึกว่าถ้าเราเป็นคนธรรมดาเนาะถ้าเราลืมเอกสารแล้วกลับไปอ่ะฉันเริ่มต้นหนึ่งใหม่
นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ควรจะทำ
อือฮึ
แต่เขาอาจจะคิดว่าเขาค้างเอาไว้ก็เลยจะดำเนินการต่อนี่แหละมันถึงทำให้ว่าพี่ฟังเขาแล้วพี่กำกวมว่าตกลงเขาแซงหรือไม่แซงเพราะเขาพูดว่าถ้าผมกระทำการอันใดที่ทำให้คุณเข้าใจผิดว่าผมแซงผมก็ขอโทษด้วยก็แสดงว่าเขาคิดว่าเขาไม่ได้แซงแต่คนเข้าใจผิดคิดว่าเขาแซง
แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจไปแล้วว่าคุณแซงแต่ที่คำถามของก๊อฟคือระหว่างคุณที่เป็นดาราเข้าไปหาเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่ยอมให้ทำด้วยเนี่ยระหว่างคนแซงกับเจ้าหน้าที่เนี่ยอันไหนน่าประณามมากกว่ากันอาจารย์
โอ้ยเรื่องนี้พี่พูดมาตั้งนานแล้ว ว่าเมื่อไหร่เราจะเหมือนเมืองนอกเมืองนา
ครับ
เมืองนอกเมืองนาเนี่ยนะใครแซงคิวเข้าไปเนี่ยนะคนให้บริการนะ get into the line ไปเข้าคิวเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้แต่บ้านเราเนี่ยคนทำงานก็หลับหูหลับตาอ่ะทำอ่ะคุณมาเหรอ คุณมาเหรอแต่อันนี้จะมาแบบแซงคิวมาไม่แซงคิวไม่รู้ ใครมาถึงหน้าเคาน์เตอร์ฉันได้ฉันก็ดูแล มันก็เลยทำให้ไม่มีคนช่วยสร้างวินัยให้กับผู้ใช้บริการแต่เมืองนอกนะเขาสังเกตเลยจะบอกให้ สมมติเราแซงเข้าไปเขาบอก get to the line หรือบางทีเขาจะบอกเลย that's the end of the line นะปลายแถวอยู่นู่น
ไปเลยไปอยู่ตรงนู้นเลยคุณต้องเข้าแถวจริงๆ
เมื่อไหร่ผู้ให้บริการไทยเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการสร้างวินัยตรงนี้ถ้าเราปล่อยให้คนที่แซงคิวได้รับบริการโดยที่ผู้ให้บริการไม่เคยสังเกตสังการอะไรเลยมันก็จะมีคนอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมาย นะคะ
จริงๆก็ต้องเป็นทั้งผู้รับบริการและผู้ให้บริการเนี่ยแหละต้องรักษากติกาให้แน่วแน่ทุกอย่างมันจะเป็นไปโดยดี
ขอพูดเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ใกล้เคียงกับเรื่องนี้ เวลาพี่จะขึ้นสะพาน
ครับ
แล้วประมาณอีก 5-6 คันพี่จะถึง และพี่เห็นคนที่มาเบียดและมีคนยอมให้เบียดพี่โกรธคนยอมให้เบียดมากกว่าคนเบียดนั่นจะบอกให้ครับ
มากกว่านะ เพราะนั้นฉันอุตส่าห์อยู่ในไลน์ฉันไปได้แล้วแกไปปล่อยเขาเข้ามาทำไมไม่งั้นคนก็เข้าตลอด
เวลาพี่นั่งรถกับลูกน้องนะพี่จะบอกคิดไว้ อย่าเปิดโอกาสให้ใครแทรก เพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดให้เขาแทรก เท่ากับเราให้โอกาสกับเขาทำไม่ดีแล้วเขาจะเคยตัว เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดเนี่ย แถวสะพานยาวเงี้ยนะ
ครับ
เราก็อยู่คันที่5ที่6เนี่ยนะเราจะเห็นเบียดเข้าไปพี่จะโกรธไอ้คนที่ยอมให้เบียดอย่างมากว่าให้ไปทำไม
เนาะ มันเหมือนก็ไปสร้างแล้วไอ้คนที่เบียดได้มันก็จะคิดตลอดเวลาว่าคราวหน้ามาก็จะทำอีกเพราะยังไงก็เข้าได้
ยังไงก็เข้าได้เพราะมีคนยอม
เนาะ
งั้นพี่อยากจะขอวิงวอนทุกคนซึ่งอยู่ในแถวอย่างถูกต้อง กรุณาอยู่อย่างใกล้ชิด
ครับ
แล้วก็อย่าปล่อยให้ใครเบียด
ครับ เนาะก็
ช่วยกันหน่อยได้ไหม
ช่วยกันนะครับคุณผู้ชมนี่คือเรื่องราวดราม่าที่ ประมวลด้วยเวลาสั้นๆเนี่ยเอามาเมาส์มอยกันเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่ามีหนุ่มๆวงซีเปียมาแล้วเขามีประเด็นกับกอล์ฟด้วยเขาเกลียดตุ๊ดเหลือเกินอยากจะรู้ว่าเขาเกลียดเพราะอะไรแล้ววันนี้สังคมมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยความรู้สึกเขาเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยว
นี่แต่เมื่อกี้เขาเข้ามาเขาทักทายพี่ไม่เหมือนเขาเกลียดพี่นะ
ครับอาจารย์ เขาอาจจะเกลียดบางคนก็ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันว่าเขาเกลียดบางคนหรือเกลียดทุกคนหรือเปลี่ยนไปแล้ว
คือถ้าเกิดท่าทางที่เขาทักพี่นะพี่จะไม่เชื่อในเนื้อเพลงที่เขาร้องเลย
น้องก็ไม่เชื่อเหมือนกันเมื่อกี้ตอนเขาทักเขาตอนแต่งตัวอยู่ก็เขาก็ดูไม่ได้เกลียดเราเนาะเอาเป็นว่าเขาจะเกลียดหรือไม่เกลียดยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับเขาสักครู่เดียวครับ
ก็นั่นไง